ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างในชีวิตแย่เนี่ย ให้คุณแทนที่ด้วยสิ่งดีๆ โอเคไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังอะไรแย่ๆอยู่ ให้คุณออกจากสถานการณ์นั้นไปซะ แล้วก็ไปฟังอะไรดีๆแทน ความรู้สึกดีของคุณก็จะกลับมาแทนที่ โอเคไหม เพราะว่า Natasha จะบอกความลับนี้ให้ฟังนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกของคุณยังแย่ ความคิดของคุณยังแย่ คุณจะไม่อยากลงมือทำอะไรทั้งนั้น คุณจะรู้สึกห่อเหี่ยวหมดอะไรตายอยากในชีวิต การที่คนเราอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างในชีวิตเนี่ย มันต้องมาจากพลังงานดีค่ะ พลังงานดีเท่านั้นที่จะทำให้คนเราอยากลงมือทำ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอเคปะ ความคิดแย่มันไม่ช่วยให้คนเรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ความคิดแย่มันไม่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ จำคำนี้ไว้เลยนะคะ และ Natasha อยากฝากคลิปนี้ไว้ให้คุณเอาไปคิดและเอาไปทำตามค่ะ